สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะ ในเรื่องของความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ค่ะ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็วิธีการนะคะดูนะคะให้เกิดประโยชน์คือการที่คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เหมาะกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะนะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับคุณ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ แล้วก็ผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะ และถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากจะดูดวงกับส้มหรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ไว้ด้วย จะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ และฝากกด Subscribe ช่องนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะ เริ่มเลยนะ เริ่มจากในเรื่องของ เอ่อคนมีคู่ก่อน ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไป ถือว่ามีคู่กรณี มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ อันนี้คือเก้าไม้เท้าหัวกลับนะ เก้าไม้เท้าหัวกลับนะคะ มีความรู้สึกว่าความสวีทหวานมันอาจจะจางหายไปนะคะ เอ่อ มันอาจจะตั้งแต่ช่วงต้นปักอาจอย่างที่บอกอ่ะ มันมีการงอนกันเสียความรู้สึกกันเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่าอ่ะฉันไม่สนใจละ ฉันไปทำงานของฉัน ฉันไปสนใจคนอื่นดีกว่านะคะ อันนี้สี่เหรียญนะคะ ไปสนใจคนอื่นดีกว่า อ่า ในเมื่อไม่ค่อยสวีทหวานแล้วช่วงนี้นะคะ ไม่สนใจก็ได้ ไม่รอ ไม่รอนะ จะเป็นอารมณ์ไม่รอนะคะ เจ็ดดาบหัวกลับไม่รอนะคะนี่ อันนี้คือรอแฟนนะ อันนี้คือไม่รอ แต่ว่าเลิกไหมไม่เลิกนะคะ ไม่รอแล้วก็ไม่เลิกนะคะ แต่แค่แบบงอนโอเค งอนนิดหน่อยอาจจะไม่แสดงอาการอะไรด้วยซ้ำนะ ไม่แสดงอาการอะไร เราก็ไปทำงานของเรา เราก็ไปมีสังคมของเรา อ่ะ แนวนั้นนะคะ แต่ลึกๆอ่ะก็ต้องบอกว่าคนที่ไม่รอหรือคนรู้สึกว่าแบบคนที่รู้สึกว่าอีกฝั่งนึงไม่ค่อยสนใจเราเลยอ่ะ ก็มีความรู้สึกลึกๆแหละ อันนี้จะเป็นชาววันเสาร์หรือชาวธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันนะคะ The World หัวกลับ มีความรู้สึกเหมือนกับแบบ เออ เขาเหมือนเรารักเขาข้างเดียว เหมือนเรารักเขามากกว่าที่เขารักเราหรือเปล่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมาดูแล take care เลยนะคะ จะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ ลึกๆก็คิดแบบนี้แหละนะคะ แต่ว่า พอเวลางอนน่ะ ชาวมิถุนน่ะ จะมีการที่เยียวยาใจตัวเองได้ดีนะ ฮีลตัวเองได้ดีนะ ด้วยการที่โอเค เราไปมอบความสุขความรักให้กับตัวเองและคนที่รักเรานะคะ อันนี้หกเหรียญ นะคะ เนี่ย เราไปทำงาน เราไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ก็ทำให้เราได้ ได้รักความรักกลับมา แล้วก็เป็นการเผื่อแผ่ความรักให้กับคนอื่นก่อนด้วย โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเรา เพราะฉะนั้นชาวมิถุนเลือกที่จะฮีลตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วผลสุดท้ายก็กลับมาดีกันแหละ ถึงแม้ว่าจะมีอาการงอนกันนะคะ เออ ไม่พอใจกันยังไงก็ตามนะ นะคะ ขึ้นไพ่เก้าเหรียญหัวกลับ เพราะอะไร เราขาดเขาไม่ได้ เรารู้สึกว่าเรายังต้องการเพื่อนคู่คิดอะ เรายังต้องการเขาอยู่อะ เราไม่ใช่คนที่จะแกร่งจนแบบ อุ๊ย อยู่ด้วยตัวเองได้อะไรขนาดนั้นนะ คือเข้าใจว่าในเรื่องเงินดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของสภาพจิตใจอะ เออ เรา ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ถูกใจกันบ้าง แต่ว่า มันผูกพันอะ มันเหมือนคนในครอบครัวกันไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะแบบว่า เอ่อ ไม่สามารถที่จะโมโหเขาได้นาน หรืองอนเขาได้นานนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลับมาคืนดีกันแหละ อ่า นะ เป็นอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเรา เราอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้นานหรอก <laughs> ผลสุดท้ายก็จะเหมือนกับ เออ มา มาคุยกันสิ มีการง้อกัน มีการง้อกันนะ นะคะ อีกคนนึงก็ใจอ่อน แต่อาจจะมีแบบ พูดจาเหมือนกับว่า เออ งอนแบบเหมือนง้อยากนิดนึง นิดหน่อย นิดเดียวนะ นะคะ เหมือนกับแบบง้อยากนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ คืองอนพอเป็นพิธีน่ะ แบบนั้น พอเวลาอีกฝั่งหนึ่งมาง้อนะคะ ก็จะมีความรู้สึกแบบ เออ ให้เขาง้อแป๊บนึงแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดี แต่สุดท้ายก็ดีกันแหละนะคะ เออ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนใหญ่นะชาวมิถุนนะคะ ในช่วงปักนี้นะคะ ไม่ค่อยเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวมาดูผู้ที่มีอิทธิพลดีกว่า เขาคิดยังไงทำยังไงกับชาวมิถุนนะคะ ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่ชาวธาตุลมนะ นะคะ Six of Swords นะคะ ขึ้นไพ่ชาวธาตุลม หกดาบ ต้องบอกว่า มันเป็นภาวะที่เรารู้สึกว่าเรา เรา เอ่อ ทางฝั่งผู้ที่มีอิทธิพลชาวกุมมิถุนตุลนะ อันนี้ชาวธาตุลม เหมือนเขาจะไปแต่เขาไปได้ไม่สุดอ่ะ เออ เหมือนเขาอยากจะไป มันมีอารมณ์ที่มีความรู้สึกว่าเรา เราคงไม่ใช่คู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วมั้ง มันมีปัญหานะอย่างที่บอกนะคะ จะไปละ แต่ไปไม่รับ ไปไม่สุด แล้วเดี๋ยวก็กลับมานะ เป็นอารมณ์นั้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ Four of Cups นะคะ อันนี้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มันเป็นอารมณ์เบื่อๆเนาะ นะคะ ชาวธาตุน้ำจะขี้เบื่อง่ายในช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเติมความรักความหวานให้ในความสัมพันธ์ แล้วมันอาจจะทำให้ชาวมิถุนอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณ คุณไม่เติมไม่สวีทเลย ไม่โอเค มันเป็นอาการเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงหนึ่งในปักนี้นะคะ The High Priestess นะคะ อันนี้คือชาว มีนนะคะ ชาวมีนกรกฎพิจิก ชาวมีนแหละ <laughs> ชาวมีนหรือชาววันจันทร์ ชาวมีนนะ ชาวมีนอย่างเดียวนะคะ ชาวมีนหรือชาววันจันทร์ จะเป็นอารมณ์ที่แบบ หงุดหงิดง่ายน่ะ ช่วงเนี้ย เออ นะคะ เซนส์อะไรอย่างนี้ก็คือเชื่อตัวเองไม่ได้นะ คือช่วงนี้ด้วยความที่หงุดหงิดง่ายใจร้อนนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยเซนส์แรงเท่าไหร่ นะคะ นี่คือเอ่อชาวมีนแล้วก็ชาววันจันทร์นะ ส้มต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นกรณีความสัมพันธ์ที่มีปัญหามากๆเนี่ยนะคะ คือแม่ของ ชาวมีนหรือชาววันจันทร์เนี่ยอาจจะไม่ชอบชาวมิถุนนะคะ หรือค่อนข้างมีปัญหาหรือค่อนข้างเครียด หรืออาจจะป่วยในช่วงนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับไม่พอใจ ไม่พอใจคนกลางด้วยแล้วก็ไม่พอใจชาวมิถุนด้วยนะคะเพราะว่ามันเหมือน มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ค่อยโอเคนะคะประมาณนี้จริงๆอาจจะเป็นชาวมิถุนที่เป็นผู้หญิงด้วยก็ได้ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าชาวธาตุน้ำคนเนี้ยนะคะหรือชาววันจันทร์คนเนี้ยชาวมีนชาววันจันทร์คนเนี้ยเขาเป็นผู้หญิงช่วงนี้เขาจะหงุดหงิดง่ายมากๆนะคะแล้วมันอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆอ่านะคะเนี่ยที่ไม่ยอมปล่อยแล้วไม่ยอมไปด้วยนะคะของทางชาววันจันทร์หรือชาวมีนโอเคค่ะ ถ้าไม่ขึ้นธาตุคนของคุณเนาะมาดูรวมกันตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะกับ ชาวมิถุนนะคะเป็นคนที่ชาวมิถุนคิดถึงมากที่สุดมีอิทธิพลกับชาวมิถุนมากที่สุดเขาคิดยังไงกับชาวมิถุนอันนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ทางเขาถ้าเขาเป็นผู้หญิงส้มมีความรู้สึกว่าเขามีอาการของการเสียความรู้สึกหรืออยากจะไปจากความสัมพันธ์แต่เขาไปไม่ได้ มันก็จะเป็นอาการเบื่อเบื่อในนายหงุดหงิดใจเพราะว่าต้องการการดูแล take care นะคะในบางทีอาจจะมีเรื่องของการคิดถึงคนรักเก่าๆแล้วทำให้เขาหงุดหงิดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเติมความหวานนะสำคัญมากๆการมาดูแลเขาว่าเขาต้องการอะไรไม่ให้เขาเบื่อไม่ให้เขาผิดหวังอ่ะอ่าอันนั้นจะดีมากๆอีกกรณีนึงนะคะถ้าเกิดว่าตัวเขาเป็นผู้ชายนะคะส้มมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอาจจะมีผู้หญิงที่รอเขาอยู่หรือมีคนเก่ารอเขาอยู่นะคะแล้วส่วนตัวของเขาเองเนี่ย บางทีเนี่ยไม่ค่อยเติมความรักความหวานนะคะอาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะกับชาวมิถุนนะนะคะไม่ค่อยเติมเขาเป็นคนขี้เบื่อช่วงนี้เขาอาจจะเบื่อความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาดูคลิปนี้อ่ะเรารู้ก่อน ใครที่มาดูคลิปนี้เรารู้ก่อนก็เติมความหวานก่อนได้เลยนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนาะนะคะเพราะว่ามันจะมีความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์เข้ามาทำให้เกิดเนี่ยอาการงอนกันไม่พอใจกันแต่มันก็เลิกกันไม่ได้อ่านะคะโอเค มาดูสำหรับคนโสดนะคะโสดสนิทโสดมีคนเก่านะแล้วก็เดี๋ยวมีโสดมีคนคุยนะคะที่ไม่ถึงหกเดือน โสดสนิทโสดมีคนเก่าเนี่ยคนโสดเนี่ยรู้สึกว่า ตัวคุณเองน่าจะแอบชอบใครอยู่นะหลายๆคนอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องราวความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือว่าเพิ่งเลิกกับคนเก่ามาเลยแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคุณมีคนมาชอบเยอะนะเนี่ยเนี่ยคุณมีคนมาชอบเยอะ แต่คุณยังไม่กล้านะยังไม่กล้าให้ใจหรือเปิดใจกับใครเต็มที่นะคะจะดูดูไปก่อนนะคะมีคนเพราะว่าอะไร ส้มว่ามีคนที่คุณแอบชอบอยู่ นะมีคนที่คุณแอบชอบอยู่ เนี่ยคุณน่าจะแอบ รักใครข้างเดียวหรือแอบชอบใครอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่ามัน มันทำให้คุณอาจจะแบบ มีความรู้สึกเหงามากและก็อยากได้คนคนนี้มาเป็นคู่ครองแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นความจริงนะแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะดีกับคุณหรือเจอหน้าคุณอยู่เป็นประจำด้วยคุณชอบเขาอะแต่คนคนนี้มีคนชอบเยอะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ เออ ชาวมิถุนอาจจะเป็นคนที่จริงๆชาวมิถุนก็เสน่ห์แรงนะคะ เออ ตัวคุณเองอาจจะแบบอยากมีแฟนแหละ เออ ก็คุย ใครเข้ามาก็คุยปฏิเสธไม่ได้นะคะ หนึ่งในนั้นมีคนที่อาจจะชอบคุณมากๆ เขาชอบคุณมานานแล้วนะคะ แล้วก็อยากได้โอกาสจากคุณก็ได้นะคะ อ่า คุณอาจจะเปิดโอกาสให้ใครสักคนก็ได้ส้มว่าในช่วงประมาณปลายปะปลายเดือนกรกฎานะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณกำลังชอบใครอยู่ อาจจะมีบางคนเปิดใจให้คุณก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาจีบอีกไหมอ่ะ อาจจะมีคนเก่าๆที่ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คือชาวมีน แล้วก็ชาว ชาววันจันทร์นะคะ นอกนั้นเนี่ยส้มต้องบอกว่าอาจจะแบบไปไปกลับๆก็จะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เอ่อ นอกนั้นไม่เห็นนะคะ ก็จะมีทางอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ที่ชอบคุณมานานมากแล้ว หรือชาววันเสาร์ ชาวธาตุดินก็ชาวมังกรพฤษภกัน เออ ชาวธาตุดินทั้งนั้นเลยอะนะคะ ที่เข้ามาชอบคุณนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วย แล้วคุณก็อาจจะเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งก็ได้นะนะคะ โอเค มาดูกันที่คนที่คุยกันนะคะ คนที่กำลังคุยกัน คนที่คุยกันไม่ถึงหกเดือนนะ คบหรือคุยกันไม่ถึงหกเดือนนะคะ สภาวะความสัมพันธ์มันมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อ แล้วเราอยากจะเปิดใจให้คนอื่นๆ เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าเสี่ยงที่จะเลื่อนระดับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เราไม่กล้าเสี่ยงเลยที่จะเลื่อนระดับความสัมพันธ์นะคะ ทั้งๆที่เราก็รักมากนะ เราก็รักมากนะคะ อาจจะมีการเปิดใจ มัน มันมีความรู้สึก มันมีความรู้สึกย้อนแย้งขัดแย้งกันอยู่ในตัวนะ ช่วงครึ่งปักแรกมีความรู้สึกว่าไม่กล้าเสี่ยงที่จะคอมมิตนะ ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเลื่อนระดับ แต่พอมาครึ่งปักหลังรู้สึกว่าจริงๆเรารักเขานี่หว่า เออ คุณรู้สึกว่าจริงๆเรารักเขาอาจจะมีการให้โอกาส ไม่รู้แหละงานนี้อาจจะมีใครซื้อเวลาหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะที่จะให้คุณแบบดูดีๆนะ คือเป็นเพศชาย เพศชายชาวมีนชาววันจันทร์นะคะ อาจจะยังพัวพันกับคนเก่านะคะ อาจจะซื้อเวลากับคุณน่ะ คือให้คุณรออย่างเงี้ยนะว่าเดี๋ยวจะไปจัดการแต่อาจจะจัดการไม่ได้ แล้วตอนนี้ยังจัดการไม่ได้อยู่แน่นอนอะนะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำด้วยนะ มีนกรกฎพิจิก ประมาณนี้เลยนะคะ อืม มันมีการที่แบบมาขอโอกาสอะไรประมาณนั้น เพราะว่าลึกๆเขารู้นะว่าคุณขี้เหงาแล้วคุณรักเขา คุณทำให้เขารู้จุดอ่อนคุณน่ะ เออ นะคะ แล้วคุณก็อาจจะใจอ่อนจริงๆอะ กลายเป็นว่าคุณไม่กล้าเสี่ยงที่จะเลื่อนระดับหรอก แต่ว่าอดใจอ่อนที่จะให้โอกาสไม่ได้ ประมาณนี้เลยนะคะ ในช่วงความรักในช่วงปักเนี้ยจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นการที่แบบมาพูดมาคุยกัน แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นการที่คุณมีตั้งกำแพงในใจขึ้นมากกว่าเดิมนะ คือยังอดใจอ่อนไม่ได้ แต่ แต่คุณจะตั้งกำแพงในใจขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่าก็ไม่อยากเสียใจนะ เหมือนเผื่อใจเอาไว้ละ ประมาณนี้นะคะ อืม โอเคค่ะ มาดูสำหรับไพ่ Shadowscape Tarot นะคะ The Devil ขึ้นมาเลยนะ เอ่อไพ่ Shadow Scape Tarot แนะนำวิธีการวางตัวที่ดีนะคะ คนมีคู่เอาจริงๆ คนที่คุณอยู่ด้วยปัจจุบันอาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณแล้ว บางทีคุณมองเขาว่าร้าย แต่คุณล่ะ <laughs> บางทีคุณอาจจะมีอะไรที่คล้ายกันมาก แล้วก็ตัดขาดกันลำบาก นะคะเออเพราะฉะนั้นวิธีการวางตัวที่ดีเหรอ เอาจริงๆไพ่ค่อนข้างที่จะบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวจริงกับใครแล้วนะ เป็นตัวจริงนะ เป็นคู่รักกันแล้ว เป็นตัวจริงกันแล้วเนี่ย ขาดกันลำบาก เพราะจริงๆคุณ คุณศีลเสมอกันละค่ะ <laughs> ในแง่มุมที่เป็นเนื้อคู่แต่อาจจะไม่ใช่คู่บุญ เออ นะคะ เป็นคู่ที่มีทั้งทุกข์ทั้งสุข ทั้งมีการงอนมีการง้อกัน แต่คุณเหมือนกัน เหมือนกันมากนะคะ เออ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดคุณต้องระวังนะ ถ้าเกิดว่าคุณ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณต้องอาจจะเจออะไรที่เป็นการรับผลกรรมในเรื่องความรัก แต่ว่าเมื่อคุณเจอแล้วอะ ถ้าคุณรู้ว่าเขาเหมือนคุณเมื่อก่อน หรือเหมือนคุณในแง่ที่ไม่ดีอะ ส้มก็ไม่อยากให้คุณไปนะ ส้มไม่อยากให้คุณเดินเข้าไป เพราะถือว่าโอเค จักรวาลจัดสรรให้คุณต้องมารับกรรมในการเจอกับคนที่ไม่ดีที่เหมือนคุณในช่วงไหนของชีวิตคุณอะ หรืออาจจะเหมือนคุณในช่วงเนี้ยนะคะ พอเจอแล้วอะ ถ้าคุณตั้งใจอะว่าคุณจะเอาความรักที่มั่นคงและดีจริงๆ คุณไม่ต้องเดินไปต่อกับเขานะ เพราะกรรมได้จัดสรรให้คุณมาเจอกันแล้ว แต่ในเรื่องที่จะไปต่อไม่ไปต่ออะ มันเป็นการตัดสินใจของคุณล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับเวรกรรมอะไรเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณคิดดูดีๆ นะคะ ถ้าคุณทำตัวดี คุณก็จะไม่เลือกคนที่ทำให้คุณเจ็บแน่นอน มันมีแนวโน้มค่ะ ที่จะมีคนที่คล้ายๆกับคุณเข้ามา เป็นคู่เหมือน นะ ซึ่งเอาจริงๆคุณโทษใครไม่ได้เลยอะนะ พอคุณเลือกมาแล้วอะ คุณก็ต้องโทษแต่ตัวเองที่ว่า อ๋อ ฉันเลือกเขามาเอง <laughs> ฉันเลือกเขามาเองแหละคนเนี้ย เออ ประมาณนี้ ฉันก็เลยตัดใจจากเขาไม่ได้ จริงๆเขาก็เหมือนฉัน อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค มาดูไพ่ Oracle นะ แนะนำอะไรกับชาวมิถุนบ้างนะคะ ในเรื่องความรักนะ Angel of Action นะคะ นางฟ้าแห่งการกระทำมาบอกว่าคนที่ดีกับเราเขาจะสม่ำเสมอกับเรานะ นะคะ เขาจะไม่ซื้อเวลา เขาจะ เห็นคุณค่าของโอกาส และไม่ทำมันพัง เราต้องการใจใครก็เหมือนกันนะชาวมิถุน ถ้าเราต้องการที่จะชนะ เอาชนะใจใคร ต้องการได้ใครมาเป็นคนรัก คุณก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าคุณจริงจัง Rejuvenation บางทีมันมีความเครียด มันมีการงอน มันมีความเครียด หรือมันมีความรักเก่าๆอย่างเข้ามาพัวพัน บางทีทำให้คุณลืมไปที่จะดูแลตัวเอง อย่าลืมชาร์จแบตเตอรี่ดูแลตัวเองนะคะ Rejuvenation มาบอกคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นโสดหรือมีคู่เจออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ โปรดอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะ ดูแลความสวยความงามตัวเอง อันนี้คืออย่าให้พร่อง นะคะ ต้องรักตัวเองไว้ก่อน Surrender your battles นะคะ เออ ศึกบางศึกก็ยอมแพ้ก็ได้ก็ไม่ต้องสู้นะคะ สู้ไปแล้วเราได้อะไรอะ ถ้าเราได้คนที่ไม่ดีมาล่ะ เนาะ ถ้าเกิดคุณจริงจังจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นชาวมิถุนเป็นคนที่จริงจังจริงๆ เวลาที่คุณเจอคนดีๆ คุณต้องหยุดให้ได้นะ คุณต้องหยุดให้ได้ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะเข้าไปในความสัมพันธ์กับการที่ต้องแย่งชิง หรือคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ได้ดีกับคุณอ่ะ แสดงว่าคุณรู้สิว่าตัวคุณเองอาจจะยังไม่มั่นคงพอถ้าเกิดว่าคุณได้คนดีจริงๆเข้าใจใช่ไหมไม่งงที่ส้มพูดนะ เข้าใจใช่ปะเออแต่ไพ่อะค่อนข้างแนะนำว่าอย่าสู้หมายถึงว่าคนที่เป็นแฟนกันแล้วก็อย่าทะเลาะกัน อย่าสู้รบปรบมือกันเอง ให้จับมือกันไว้ให้แน่น แต่ถ้าเกิดว่าคนโสดนะคะหรือคนมีคู่ที่มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันต้องยื้อแย่งแย่งชิงกันมานานอย่างที่บอกอะส้มเห็นในโซนของชาววันจันทร์หรือชาวธาตุน้ำซึ่งมีคนเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วถ้ามันเป็นอะไรแบบนี้มานานมากแล้วอะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อ ไม่ต้องสู้ก็ได้ค่ะ นะเสียเวลามากเราสู้เพื่อให้ได้ใครโอเค ถ้าคุณต้องการ <laughs> ถ้าคุณต้องการถึงคุณจะรู้ว่าคนคนนี้ไม่ดีหรอกแต่ถ้าคุณต้องการเอาชนะส้มก็พูดอะไรไม่ได้อยู่ดีนะคะแต่ไพ่ค่อนข้างแนะนำว่าอย่าสู้เลยเอาพลังงานตรงนี้ค่ะเอาพลังงานที่จะต้องสู้เพื่อให้ได้คนไม่ดีเนี่ยไปใช้กับการทำงานหาเงิน เพื่อความสุขตัวเองในอนาคตเพื่อความมั่นมั่นคงของตัวเองดีกว่าเพื่อความร่ำรวยตัวเองดีกว่าอ่ะนะคะขอบคุณมากๆนะชาวมิถุนนะขอให้ชาวมิถุนทุกคนมีความรักที่ดีๆโชคดีในความรักทุกคนนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ